เฉย ฟาดเสียหลัก ตาย ดูดมา ดูดมา เดี๋ยว บิง บิง เฮ้ยสัตว์ไม้ตัวมึงอย่า ฟาดเสียหลักนี่ฟัน เอาวิ่งหนีดิ โอ้มันผมรู้แล้วมันมาจากไหนครับ มันมีที่เกิดตรงนั้นนะครับ อุ้ยเหี้ยโคตรเยอะไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว เหี้ยโคตรเยอะเลยเอามันถือได้ด้วยเอาเอาเอาสัตว์สัตว์เอาวิ่งหนีดิ วิ่งหนีตามเพื่อนมึงดิเอาเอา วิ่งไปอย่าอย่าหยุดวิ่งดิเอวิ่งดิเอาวิ่งวิ่ง วิ่งไปวิ่งไปให้มันหลุดโลก โอ้ ไปแล้วอืมตาย ตรงนี้ต้อง ตายตาย ตายดิโอ้โหไม่เป็นกองกำลังเสริมด้วยนะโอ้โหฟาร์มเวลได้ดีมากเวลหกเอาเฮียหลุดไปแมงมุม เอาเฮียหล่นหล่นหล่นตายตาย เฮียตายตายแล้วไงเอาไม่มีไม่มีไอ้นี่ด้วยนะ อื้อตาย เอา อุ้ยนั่นไงนั่นไงบ้าน บ้าน บ้าน อุ้ยบ้านบ้านใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ของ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 ใจเย็นของของ ของเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ยวิ่งเร็วใช่ไหมเอาใจเย็นใจเย็น เอาใจเย็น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 เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นกูขอร้องละ ให้กูเข้าบ้านเถอะเอากูขอร้องเถอะ โอ้ยกูเข้าบ้านเถอะ ให้กูเข้าบ้านเถอะกูไม่อยากตายกูไม่อยากตาย กูไม่อยากตาย กูไม่อยากตายเอื้อ อ้าวชิบหายแล้วกูขอเข้าบ้านก่อนละ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บใจเย็นโอ้ยจะเข้าบ้านก็ไม่ให้เข้า ต้องรอซอมบี้ไปก่อนนะครับ เออบ้านกู เดี๋ยว ไปดิพี่ พี่พี่ไปดิพี่ รออะไร creeper ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวดิ creeper อีกตัวหนึ่งอ๋อ เฮ้ย creeper เยอะมากโอ้ย ชีวิตนี้มันรันทดเอาแมงมุมมา ใจเย็น ใจเย็นพี่แมงมุมพี่แมงมุม ใจเย็นพี่พี่ผมเป็นมิตรอย่า อย่าพี่พี่ พี่เมื่อไรจะเช้าโอ้ยเจ็บ กูขึ้นแล้วต้นไม้เนี่ยโอ้ยเจ็บ โอ้ยพี่พี่อ่ะพี่โอ้ยจี้ ผมขอโทษโอ้ยพี่ creeper มาโอ้ยไม่กอด creeper มองเลยนะ กูตายละไอ้ แม่งเอ้ยเอาไปหมดแล้ว creeper แม่งโคตรใกล้บ้าน เอาไงดี ตัวนี้แม่งก็จะมาด้วย เออรอดมารอดมา อือหือ อือหือแม่ง ชีวิตรันทด มึงอย่าขึ้นมาดิมึงอย่า ไม่น่าปรับ hard อุ้ยเจเย็น อุ้ยแม่งเสียงดัง รอซอมบี้เฮ้ย ใจเย็นตายตายระเบิดดิ อุ้ยแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์อุ้ย ตายพร้อมกับ ยิดแม่ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเข้าบ้าน อือเดียว เดียว จะ เฮ้ยตายซ้ำตายซากจะเข้าบ้านก็ไม่ให้เข้า อือ กูต้องไปปักถอตรงนั้นแล้วกูรู้แล้วทำไมแม่งเกิดมา เอา creeper แม่งเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเข้าบ้านก็ไม่ให้เข้า อืมผมว่า ไม่มีเต็มนะครับตอนนี้ อัดได้สบายครับเพราะผมลงที่ได E นะครับเป็นไดที่ว่างมานานแล้วครับสำหรับ คอมของผมนะครับ วันนี้กูเอาจะจัด เออมึงมึงไปกูไปเถอะ เย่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  แสงสว่างจงมา นี่แน่พวกมึงมึงซ่ากันนักใช่ไหมฮะ นี่นี่มึงมึงตัว หนึ่งลุมสิบหนึ่งลุมสิบอย่าอย่านี่นี่เช้าแล้วกูไม่เคยกลัวใคร มึงอย่า เก็บเก็บทีเก็บเก็บเอา creeper มึงอย่า เช้าแล้วกูไม่เคยกลัวใครรู้จัก รู้จักไหม รู้จักไหมเอ้ยเซ็ต กูขอโทษ มึงทำไมต้องทำร้ายอย่างงี้มึงรุนแรง <gasps> ไม่ก็ทางตันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูขอโทษพี่กูขอโทษกูไม่น่าทำมึงเลย พี่ พี่พี่มาแล้วพี่เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยว พี่พี่พี่ลงลงอย่ามึงอย่าขึ้นมาพี่ พี่พี่พี่ดรอปของนะพี่โอ้พี่ พี่พี่เก่งแล้วพี่พี่ พี่เกาะทองพี่โหดเกินไปแล้วพี่ พี่ดาบอยู่นั่นพี่ดาบ ดาบพี่ดาบโว้ย ดาบกูได้ดาบแล้วมึงมึง มึงใครพี่มึงเดี๋ยวใครพี่กูมึงเป็นพี่กูเมื่อไหร่ เดี๋ยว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 เอาเดี๋ยวลืมไปเกาะทองไว้เฮ้ย เดี๋ยวขอเกาะของมึง จะ เกาะมึงล่ะ โอ้ย ตายบ่อยซะเกิน เกาะมึงเล้าเกาะมึง เกาะมึงเกาะมึงเกาะมึงอยู่ไหน หิวเว้ย ยิง โหยิงหิว โอ้ย ตอนนี้ผมว่าอัดมานานแล้วนะครับ เราวันที่สามหรือว่าสี่วะ เออสามแล้ว นับเป็นสามนะครับ เป็น part ที่สามแล้วกันนะ <coughs> เออ โอ้พี่ คืนนี้มัน มันเยอะเกินอ๋อนี่กูรู้ละกูปักทอดเลยเนี่ย เนี่ยเอาน้ำเนี่ยปัก มากับสายน้ำนะซอมบี้โอ้ ซอมบี้มึงจะเยอะไปไหนวะ ติดติดติดทอดหมดเลย บ้านยิ่งใกล้ดำดำมืดมืดเนี่ยมัน ห้อย โอ้ ผมเห็นมันมาจากทางนั้นด้วยนะครับ นี่นี่นี่กูรู้ต้น ต้นเหตุเลยเนี่ย เบืองชิบหายเลย ซอมบี้ก็จะอยู่ ใครอยากจะเอาเทคนิคผมไปใช้ด้วยนะโอ๊ย โอ้โหเหี้ย นี่ไงอีกทีหนึ่ง ว่าจุดไฟไว้รอบๆบ้านนะครับซอมบี้จะได้ไม่เกิด เป็นการ save ตัวเองอย่างหนึ่ง อ่ะ อ่ะอุ้ยทางยาว ทำไมกูไม่สังเกตวะ โอ้โห นี่มันทางไปหาแร่ชัดๆโอ้ ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยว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  กูต้องรีบรีบกลับแล้วแร่ อยู่มาตั้งนาน ไม่รู้ เดี๋ยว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  อืม โอเควันนี้ก็ขอพอแค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า เออ เหนื่อยจริงๆ สำหรับการที่สู้ซอมบี้พวกนั้นนะครับอ่ะ โอเคขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับพบกับ part หน้านะครับ